บรรยากาศดีมากนะครับ ยาวไปถึงนู่น เสื้อเหลืองๆเดินออกหน้า บังกล้องหมดเลย เจ้าบังกล้องค่อย เสื้อเหลืองๆตลอดเส้นทางครับ อ๋อนี่บอก ท่านกินเพียง
เอายิ้มหน่อยค่ะ หันมาข้างหลังมันที
ไปเรื่อยๆ น้ำเย็น มากมาก ไม่ได้เย็นมาก
เขาว่างั้นเหรอ ข้าวมันข้าว
คนตัวสูงหน่อยนะ
เมื่อกี้เราเห็นด้านโน้นของเขา ด้านขวา
เจ็บมาก
นี่ละนี่ละนี่ละนี่มันไปกันอยู่นี่
อ๋ออันนี้ห้างร้าน อันนั้นห้างไหน
อันข้างนั้นเพิ่นจะไปโค้งโค้งโค้ง
ได้
ได้
มาพอกันที่เก่าเวลาโค้งโค้งมานี่ มาพอผมบ่ได้เขานี่เป็นหน่อย มีผมเพิ่งเขาเห็นเมื่อกี้มาผมเขา
บ่ได้ตามเจ้า
ยืนได้สุดหัวเลย
อะไรครับ ไม่สด เอานั่นมากองนั่น
เขากำลังไล่สุดอยู่นะ
เป็นไงบ้างตอนนี้
เข้าวายเมื่อกี้เนี่ย
ออกไป
ที่วิ่งมานะ ทางออกใช่ไหมคะ
ไปแล้วครับ มาใกล้จะฮอดเดินทางแล้วครับ
แล้วเวลานี้ก็คิดถึงหมูป่าอะคาเดมี่
มามีแล้วมีแล้ว
ระวังหัวเด้อ
ครับตรงนี้จะเป็นจุดที่ครับจะเป็นของธิดานาคราชครับที่ธิดา ครับ จะมีอยู่สี่ห้องครับ
ถ้ำธิดา
พื้นที่ก็จะสะอาดตลอดครับจะไม่ได้มีใครลงมาทำความสะอาดครับ แต่ถ่ายรูปได้ครับบางคนถ่ายรูปไปติดตรงนี้ครับ
ไหว้ปีเตอร์
ครับ
ธิดา
ครับ
บ่ได้ข้านแต่ว่านอนหลับ ก็บ่ถือว่าแคบเลย
ตรงนี้จะเป็น
เขาบ่ได้ข้านแต่ว่าเขาหนีไป
ใช่แล้ว
ไม่ใช่เขาเป็นทหาร
ตายแล้วข่อย ส่งข่อย
มีทางไหม
อันนี้ก็เป็นข้างนะแม่เออมันข้างเรา หนีบ หนีบ ไปรถ ไหนๆเราก็จะกลับบ้านแล้วนะ
ไปแล้วพี่ไปแล้วครับ มีอะไร พี่ กลับมาแบบนี้ เปียกหมด
เอาตั้งใจละนั่นไปได้หรอ พี่จะไปได้ไหมเนี่ย ได้ พี่น่ะมาได้แต่พี่เจตน่ะไม่รู้
มาเห็นไหม
แต่ละคนเห็นถูกไหม
นี่ครับ รอดสุดตัวแล้วนะครับ รอดผจญภัยไม่รู้ว่าคุณยายจะผ่านมาได้ไหม
อันนี้นี่รุ่นแห้ง
เอ้าไปได้ป่ะผมไปได้ป่ะ
ไปได้ค่ะ
หยิบ
พี่เอียงค่ะพี่เอียงค่ะ
เอียงของพี่
พี่เจต พี่ต้องมาให้ถึงหนูนะ
ติดข้างล่าง
ข้างหลังถามว่ามีทางอื่นบ่
ไปต่อ
มันที่เห็นส่งให้หนูบ่ล่ะ
ฮะ เราบนเห็น
เราเห็นงามดาบนะ
ถ้ำ เพียง มาเนี่ยมาถึงนี่โล่งเลยครับยืนได้สุดหัวเลย เมื่อกี้ได้รอด
เป็นไดกี้ส่งข้างหลัง
เหนื่อยน้อยนะครับเมื่อกี้นี่ก็ได้รอดนะ
ตึงเอว
ทีมคณะ รอคณะต่อ
พี่เสียค้างนะตั้งแต่ออกมาจากไหน
ต่ำมาก
เหนื่อยอยู่นะ
รอดครับรอด
รอดละ
รอด
คานมาตั้งแต่ออกมาจากตรงนั้นนะ
ไม่ติด
เขาบอกว่าคุณน้ำหนัก140 โลก็ได้มาแล้ว สำหรับพี่
ดูหน้าตาแต่ละคนครับ อ๋อนึกว่า มันไม่ใช่น้ำนั่นมันเหงื่อ
คือวิ่งมาเมื่อกี้ไม่หลับใช่ไหมคะ ถ้ากันวิ่งมาคือไม่หลับไม่จำกันนะ
ที่วิ่งมาน่ะวง
คุยเนี่ยแล้วแกแล้วพี่แก
มาแล้ว
ไม่แกไปทั้งเครื่องซักอะไร
หมดแล้วครับ
นั่งพูดนั่งเมียก็ไม่รุ่นน่ะ ท้องคนหนังกันก็ไป
รู้สึกเหมือนดินเหมือนจะเป็นดินนะครับ จะลื่นๆหน่อย
นี่เป็นจุดที่7นะครับ ก็เป็นพระธาตุเจดีย์นะครับ เป็นพระธาตุนะครับ สามารถขอพรได้นะ แม่ๆกำลังขอพร เซลฟี่ <laughs>
ทางออกไหม
มีทางออกนะครับ
แม่เพิ่นว่าคันอันคันขึ้นบ่ได้กับกลับทางเก่าเพิ่นว่าจังซี่ล่ะ
นี่ ทางออก จุด
โลเสร็จแล้วก็
โผล่ออก
ติดของพ่อ
พอดีครับ ก็
จีซูจีซู
แม่ๆกำลังทยอยกันขึ้นมานะครับ
เก่งแบบพิงนะคะเก่งแบบพิง
เหมือนแปลวเนาะ
เก่งแบบพิง
แปลว บรรยากาศรอบนอกนะครับ ระหว่างทาง
ใหญ่จังไหนแม่บ่ใหญ่ดอก แม่กระโตน้อยๆนึงซ้ำผู้หญิง
มีทางขึ้นนะครับ
อันที่รู้ถอดสิน
ก็วันนี้ก็เสร็จสิ้นการลอดถ้ำวัดถ้ำดินเพียงนะครับ ที่อำเภอสังคมนะครับ ก็ มีโอกาสได้มาผจญภัยนิดนึงนะครับ ก็ระหว่างทางก็มีทางเข้าที่ทางมุดถ้ำอะไรลอดดินก็เป็น signature อีกที่หนึ่งนะครับ ก็ที่นี่เขาเรียกว่าเป็นเมืองบาดาลนะครับ ก็ เป็นแหล่งท่องเที่ยวอีกจุดหนึ่งนะครับ ที่อำเภอสังคมนะครับ หลังจากที่เราไปวิ่งมาเรามาเที่ยวกันนะครับ ยังไงก็ก่อนที่ออกพรรษาปีนี้ครับยังไงเชิญชวนนักท่องเที่ยวมา ผจญภัยที่นี่นะครับ สวัสดีครับ จุดนี้ก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งนะครับสำหรับที่ชมบั้งไฟพญานาคนะครับ ปีนี้ก็ตรงกับวันที่2นะครับ ซึ่งจะเป็นวันศุกร์นะครับ ตรงนี้เขาเรียกว่าบ้านท่าม่วงนะครับ มาดูจุดนี้ด้วยนะครับ บ้านท่าม่วงนะครับ ออกจากรัตนวาปีมาประมาณ2 กิโลได้นะครับ เมื่อกี้เห็นป้ายบอกว่า1,000 เมตร1,000 เมตรเราก็ขับเข้ามาเรื่อยๆนะฮะที่ริมโขงนะครับ ก็ จุดชมบั้งไฟพญานาค ตรงฝั่งตรงนี้ครับ ก็สามารถนั่งได้นะครับ ตรงนี้จะเป็นบันได นั่งสำหรับท่านผู้ชมนะครับ จอดรถก็จอดทางฝั่งนั้นนะครับ ฝั่งด้าน นั้นแล้วก็พากันเดินเข้ามาตรงนี้จะเป็นจุดร้านค้านะครับ ตรงที่เรียกว่าสุดเขตแดนอีสานจุดชมบั้งไฟพญานาคบ้านท่าม่วงอำเภอรัตนวาปีจังหวัดหนองคายนะครับ ในจุดนี้นะฮะก็ออกจากรัตนวาปีมาประมาณเกือบ2 กิโลนะครับ อ่ะสวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่บ้านท่าม่วงเนาะ
ค่ะบ้านท่าม่วง
นะครับบ้านท่าม่วงอำเภอรัตนวาปี
ค่ะ
นะครับระยะทางจากรัตนวาปีมาบ้านพักท่าม่วงเนี่ยฮะก็ประมาณ 2 กิโล
2 กิโล
ประมาณ 2 กิโลได้นะครับ ซึ่งในวันที่ 2 ที่จะถึงนี้นะครับคือให้พี่อ้อยเชิญชวนว่าถ้ามาที่รัตนวาปีมาชมบั้งไฟพญานาคแล้วเราจะไปชมตรงจุดไหนบ้างของบ้านท่าม่วงนะครับ ก็ระยะทางก็จากอำเภอพลวิสัยมาถึงรัตนวาปีก็ประมาณ
ประมาณ10 20 โลค่ะประมาณ20 โลได้ค่ะ
20 ครับประมาณ 20 กิโลได้นะครับก็มาถึงรัตนอำเภอรัตนวาปีแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
แวะที่ท่าม่วงก็ เลี้ยวซ้ายเข้ามาประมาณ 2 กิโลนะครับ
ค่ะ2 กิโลค่ะ
ก็จากสถิติที่ปีที่แล้วนะครับ เป็นยังไงเนาะ
ก็ขึ้นดีอยู่ค่ะ
สถิติปีที่แล้วนะครับ
ค่ะ
ก็
ค่ะ
ขึ้นจะประมาณจากลูก
ประมาณ300กว่าอยู่ค่ะ
จากสถิติปีที่ผ่านมาครับ ปี 62 ขึ้นประมาณ 300 กว่าลูกนะครับ
ค่ะ
เชื่อได้ว่าถ้ามาจุดนี้แล้วไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับสำหรับ นักท่องเที่ยว
สำหรับนักท่องเที่ยวค่ะ
นะครับ ส่วนที่พักที่นี่เป็นยังไงบ้าง
ที่พักอ๋อมีโฮมสเตย์แล้วก็มีรีสอร์ทอะค่ะ ค่ะ
โฮมสเตย์มีรีสอร์ทเต็มไปยัง
จาก ค่ะ โฮมสเตย์เต็มแล้วค่ะจากถ้าจะเป็นรีสอร์ทออกจากท่าม่วงออกขึ้นไปอยู่รัตนะอะค่ะมีหลายค่ะรีสอร์ท ค่ะ
ตอนนี้ ไม่น่าว่าจะว่างหรือไม่ว่างนะครับ ต้องไปถามที่
ค่ะ ที่รัตนวาปีค่ะ
รัตนะดูนะครับสำหรับนักท่องเที่ยวที่ยังไม่มีจุดพักนะครับทั้งท่องเที่ยวนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ search ดูใน Google ก็ได้ครับ search ในอินเทอร์เน็ตก็ได้ที่พักอำเภอรัตนวาปีอยู่ตรงจุดไหนตรงไหนบ้างเขาก็จะลองโทรไปสอบถามดูนะครับ
ค่ะ
ก็จอดรถที่ไหน ถ้ามาถึงบ้านท่าม่วงแล้ว
อ๋อจอดรถตรงที่ของพี่ตรงนี้ก็ได้ค่ะ
ตรงอันนี้ตรงเขาเรียกว่าอะไรตรงนี้
อ๋อตรงนี้ตรงลานพญานาคเลยค่ะของที่ของพี่อยู่ทางพุ่นนะคะ
อ๋อ
เป็นสนามอยู่พุ่นนะคะ
จะมีสนามนะครับ ก่อนที่จะถึง
ค่ะ ก่อนที่จะถึงริมโขงแล้วก็ค่ะมีหลายจุดค่ะอีกจุดหนึ่งที่บ้านดอนบกค่ะ
ริมโขง ตรงลานพญานาค ซ้ายมือ ประมาณกี่ร้อยคันที่จอดได้
โอ้ประมาณเป็น500-600
เกือบพันนะครับ
ค่ะเกือบพันค่ะ
ที่จอดรถเกือบพันนะครับก็ยังไงก็วันที่2วันศุกร์นี้นะครับ2
ค่ะ
ตุลาคมนะครับ ก็ตรงกับวันที่วันขึ้น15ค่ำเดือน11นะครับ ก็ที่จอดรถ มาก่อนได้ที่จอดได้สิทธิ์ก่อนนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ประมาณ 1,000 คันได้นะครับที่บ้านท่าม่วงส่วนตาลชุมค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง
ค่ะค่ะ ค่ะ
อันนี้พี่ผมกับพี่อ้อยก็ ขออนุญาต ลาไปก่อนสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ